ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครูอยากให้นักเรียน กล่าวบทอิสติฆฟารต้นหนึ่งวันละเจ็ดสิบครั้ง ถ้ามากกว่านั้นได้ดีเช้าเจ็ดสิบเย็นเจ็ดสิบเดือนรอญับ ไม่ต้องท่องจำเลยเจ๊กูว่าเธอได้ เพราะมันเป็นสำนวนที่คุ้นอัลลอฮุมมักฟิรลี วัรฮัมนี วะตุบอะลัยยะ อีกทีหนึ่งอัลลอฮุมมักฟิรลีวัรฮัมนีวะตุบอะลัยยะจงกลับมากลับตัวปรับใจเข้ามาเรามีใครเป็นต้นแบบตอบนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีสั่งเราให้เราอิสติฆฟารวันละกี่ครั้ง ร้อยครั้งอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ร็อบบัลบารายาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์มินัลคอตอยา ร็อบบีซิดนีอิลมันนาฟิอา วะวาฟิกนีอามัลันศอลิฮะยาอัลลอฮ์ข้าพระองค์วอนขอ อัลลอฮ์ทรงอภัยให้กับตัวปรับใจสิ้นไรมวลบาปกรรมทุกวินาทีทวีคุณวิชาให้ทุกเวลานำพาสู่อามาลให้ทุกนาทีบากบั่นมุ่งฟันฝ่าจากใจตักวาไฟหาคุณความดียาอัลลอฮ์